สวัสดีเจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาสอยมะม่วงนะคะ ต้นหน้าบ้านลูกดกมากปีนี้ มีลูกเล็กลูกใหญ่ทยอยกันออกลูก หลายรุ่นมากเลยปีนี้ ว่าจะเก็บไว้ ให้มันสุกแล้วก็ จะทำมะม่วงกวน แต่ว่า เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเขามาแจ้งเมื่อวาน เขาจะย้ายเสาไฟ เขาจะย้ายมา ตรงนี้พอดีนี่ ต้องตัดกิ่งนี้ทิ้ง เสียดายอ่ะ สอยไปกินก่อนเนาะ เอาไปตำก็ได้ พวงนี้สวยมากอ่ะ อันนี้รุ่นแรก มีลูกเล็กๆอีกไล่เลี่ยกัน โอ้ยจำใจตัด พรุ่งนี้เขาจะมาละ พรุ่งนี้จะมาฝังเสา เย็นนี้เขาน่าจะมาตัดเนาะ ไอ้นี่มะระนะคะ มีอะไรอีก เอาให้พี่ๆดู นี่ต้นน้อยหน่าค่ะ มองไม่ค่อยเห็นชัดเนาะ มะระคุมอยู่ นี่ทับทิม ปลูกไว้ไม่ค่อยได้กินค่ะ เพราะว่า ลูกมันออกตรงรั้ว สุกมาทีไรก็มีคนเก็บไป คนปลูกไม่ได้กินหรอก <laughs> พี่ๆน้องๆกันนี่แหละ ไม่ว่ากัน เพราะว่ามันกิ่งมันออกมาถนนนะ นี่ก็มะระอีกอ่ะ ใครอยากกินมาเก็บได้นะคะ ต้นยี่โถ นี่ถั่วแปบนะ แต่ไม่รู้ว่า ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นถั่วแล้วก็ มีฝักเป็นพวงๆอ่ะ ไว้ทำขนมข้าวต้ม แล้วนี่ก็ลูกสาว ลูกสาวแสนสวย เฮงเฮง เฮง เฮงมาหวัดดีป้าป้าก่อนเร็ว เฮงมานี่ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าของได้กินแค่นี้เนาะมะม่วง ที่เหลืออีกพนักงานไฟฟ้าเขาขอ เขาบอกจะ เอาไปกินแก้มเหล้าเย็นนี้ <laughs> ให้เขาไปเนาะ เดี๋ยวก็ออกใหม่